คือชอบมากๆครับเพราะว่าตาแบบชัดขึ้นถ่ายรูปหน้าตรงเห็นได้ชัดขึ้นอะไรเงี้ยครับคือเป็นธรรมชาติมากๆครับไม่ว่าจะออกกล้องอะไรก็ทำให้มั่นใจขึ้นครับ
คือจริงๆแล้วน้องเขาก็มาหาด้วยเรื่องว่าชั้นตาเนี่ยมันไม่เท่ากันนะฮะข้างขวาเนี่ยตกมากกว่าข้างซ้ายเยอะนะครับประเด็นสำคัญก็คือว่าน้องก็อยากได้ชั้นเล็กๆและค่อนข้างเป็นธรรมชาติซึ่งเราเราดูแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการจะหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เห็นร่องรอยของการทำผ่าตัดเลยนะครับเราก็สามารถเลือกใช้วิธีการเย็บจากด้านในซึ่งเวลาถ้าชั้นมันสำเร็จนะครับนี่ก็จะดูธรรมชาติมากแล้วก็ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอันนี้เกิดจากการทำผ่าตัดหรือเปล่าก็เป็นธรรมชาติมาก
คือชอบมากๆครับเพราะว่าตาแบบชัดขึ้นใช้ชีวิตได้ปกติมากๆเลยครับเรื่องแผลก็รักษาตามปกติตามที่พยาบาลหรือว่าที่หมอแนะนำเลยถ่ายรูปไม่ต้องแต่งรูปอีกแล้วถ่ายแบบหน้าตรงได้เลยครับแล้วก็ออกกล้องเวลาแบบไปออกงานต่างๆอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามั่นใจในหน้าตรงมากขึ้นครับคนรอบข้างอย่างคนที่รู้ว่านิกมาทำตาอะไรเงี้ยครับก็จะบอกว่าตาเป็นธรรมชาติมากไม่ได้ทำเลยแต่ว่ามีความชั้นตาแบบชัดขึ้นหน้าแบบหวานขึ้นนิดนึงครับนี่ก็ขอฝากใครที่มีปัญหาหรือว่าสนใจที่จะมาทำศัลยกรรมตานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่กำลังกังวลในเรื่องตาอยู่นะครับก็อยากให้ตัดสินใจมาที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ครับ